สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ BosGamerMgic นะครับ ก็ห่างหายกันเป็นอาทิตย์หนึ่งเลยนะฮะ ก็กลับมาแล้วนะครับ โอเคครับ วันนี้นะฮะ เราก็อยู่กันในเกม Dead by Daylight นั่นเองนะครับ จะรอช้าอยู่ใหญ่โอเคครับ ก็ตอนนี้ผมเล่นเป็น Max Thomas นะครับ เป็นฝั่ง Survival นะฮะ ผมก็เพิ่งมาเล่นเหมือนกันก็เดือมากๆเลย แผนที่อะไรก็ยังไม่รู้เลยนะครับ เครื่องปั่นไฟอยู่จุดไหนก็ไม่ทราบได้ <laughs> เดินไปมั่วๆเลยนะฮะ ก็จุกไม่ค่อยเป็นด้วยนะครับ มันค่อนข้าง ผมว่ามองหลังมันลายตาไงไม่รู้อะ โอเค เดี๋ยวรอห้องแป๊บนึงนะครับ น่าจะใกล้ละ รอโหลดแป๊บนึง โอเค หนูแม็กโทมัสมาแล้วนะ เราเกิดอยู่ตรงไหนเนี่ยข้างๆกำแพง มีกาตัวหนึ่ง โอเคครับ วิ่งไปข้างหน้า ย่อ โอเคครับ ผมจะวิ่งไปหาเครื่องสักพักนะฮะ ไม่เจอเครื่องเลย อยู่ไหนนะ เครื่องปั่นไฟ อันนี้คือผมเล่นเดินจริงๆนะ ถ้าแบบเล่นไม่ถูกใจก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมเพิ่งมาเล่นเหมือนกัน อันนี้ perk แบบยังไกลๆกาๆอยู่เลย โอเค เจอเครื่องแล้ว อยู่ในบ้านเล็ก มีน้องดำด้วย เราจะปั่นไฟไปด้วยกันนะ น้องสาว ไม่ใช่ hunter ดิ killer น่าจะไล่เพื่อนอยู่นะฮะ ดูจากท่าทางแล้ว เราก็ปั่นชิว เพื่อนเพื่อน อย่าลนนะเพื่อน แบบนี้ killer พุ่งมาทางนี้แน่นอนเลยล่ะ เดี๋ยวถ้าเราหัวใจมาค่อยแอบนะฮะ อันนี้คงปั่นได้อยู่ว่ายังไม่มา เพื่อนมาปั่นก่อน จะแอบอะไรล่ะ เธอทำให้ฉันดูแย่นะ น้องดำ เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวได้ไปคุยกับร่างมะม่วง โอ้นั่นไง มันมาแล้ว แอบ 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 พ่อมา พ่อมา เร็วๆเพื่อน ตอน killer มามันก็ไม่แอบ ตอนไม่มามันแอบ โอเค มาปั่นต่อเร็ว มาปั่นต่อ เนี่ย ต้องให้ขึ้นเสียง <laughs> ปั่นสองคนนะ เครื่องชาเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ใกล้เสร็จละ หนึ่งเครื่อง นี่ไง เสร็จแล้ว เดี๋ยว ไม่นะ วิ่งมาโดน killer มีแผ่นไม้ไหม แผ่นไม้มันน้อยจังเลย อยู่ไหน แผ่นไม้จ๋า ไม่มีเลย <laughs> มันโล่งซะเหลือเกิน เข้ามาจุกบ้านนี้ก็ได้ ชิว วิ่ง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  โอ้ hunter อยู่ เอ้ย ไม่ใช่ killer อยู่ข้างในนะ เอ้ย ยังไม่เห็น hunter ก็ เอ้ย โถเอ้ย killer ก็น่าจะหัดเล่นเหมือนกันนะ <laughs> ติดจากไอเดนเนี่ย โอเค ย่อๆนะฮะย่อๆ ไปละ ไปแล้วเราก็ไปสิหาเครื่องใหม่นะฮะ น่าจะไปไล่เพื่อนแล้วแหละ killer กับเรานี่ก็เด๋อพอๆกันเลยนะฮะ <laughs> ความเด๋อที่หาที่สุดมิได้อยู่ตรงไหนนะ เครื่องจ๋า ทำไมมันหายากจังนะ ผมจำได้ว่าในบ้านนี้มันมีแต่มันอยู่ตรงจุดไหนผมก็จำไม่ได้ จำได้ว่าไอ้บ้านสองชั้นนี้มันมีนะ เนี่ยขึ้นไป ไม่มีเครื่องมันอยู่ไหนเนี่ย หายากจังเลยนะ โอเควิ่งมาเจอพ่ออีกพ่อกำลังไล่ใคร พ่อไล่เพื่อนอยู่นะฮะ เอ้ยเอาเพื่อนล่อมันมานี่หรือเปล่าเนี่ย โอ้มันมีอีกคนหนึ่งนะฮะอยู่ตรงนั้น เอ้ยหาเครื่องก่อนนะมันอยู่ไหนเนี่ยหัวใจก็เต้นตึกตักหัวใจมันเต้นตึกตักนะฮะ ชีวิตคนเรามันจะรันทดขนาดนี้เหรอไม่เจอเครื่องเลยวิ่งมาทั้งแมปแล้วนะ <laughs> หรือมันดูเครื่องไม่เป็นวะผมน่าจะดูเครื่องไม่เป็นฮะเอ้ยตรงนี้มีแสงไฟน่าจะมีเครื่องนะครับ เครื่องกลางป่าอ้อย ว้าว นี่ไง แป้งโอ้โหแตกพ่อมาแน่นอนเลย โอเคปั่น ปั่นไป ถ้าพ่อมาคนต้องวิ่งหนีแล้วฮะจังหวะนี้ น่าจะ มาจริงด้วย หัวใจเต้นหาย ไปแล้ว เฮ้ย ความกลัวนี่มันอะไรกัน นี่มันอะไรเนี่ยโทเทมใช่ไหม ขอเขาเรียกว่าอะไร ขอถอนนะฮะถอนคำสาป นี่มันกะโหลกว้าวมันสวยจังเลยนะ คำกะโหลกก็ถอนได้นี่ไง <laughs> ไปถอดไป ถอดรหัสเครื่องเดิมนะฮะ นี่ไง ตึงเราจะไม่พลาด บอกเลยว่าเราจะไม่พลาด มันช่างเงียบสงัดเหลือเกิน พูดถึงก็หัวใจขึ้นเลยนะจ๊ะ เธอนี่ <laughs> แอบครับแอบสายแอบนะฮะ ตรงนี้เครื่องเสร็จยัง น่าจะเสร็จแล้วนะครับไม่ขึ้นสัญลักษณ์ให้ถอดรหัส <laughs> ค่อยรู้เรื่องรู้ราวอะไรเท่าไหร่หรอก อยู่ไหนทำไมหัวใจมันเต้น เธอแอบอยู่ตรงนั้นหรอกเหรอพ่อหนุ่ม โอเค หายไปแล้ว อยู่ตรงไหนนะ หัวใจมันขึ้นแต่ไม่เห็นตัว อยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นู้นนะครับไล่เพื่อนอยู่นะฮะ โอเค ความชิลนี้มันอะไรกัน เจอ killer ที่ไม่ค่อยโหดนะฮะ เราก็เหมือนกันนะครับถ้าเจอคนโหดนี้น่าจะตายก่อนเพื่อน <laughs> มันวนเวียนอยู่แถวนี้จังเลยนะผมกลัวมันวิ่งมาหาเนี่ย วิ่งมาแล้ว มา หาเครื่องใหม่นะฮะหาเครื่องใหม่ ผมรู้สึกว่ามันใกล้เกินไป โอเคครับเครื่องนี้ ยังไม่มีใครถอดเลยเหลือ2เครื่องนะครับน่าจะเครื่องนี้แล้วก็ไปซ้ำเครื่องกลางนะฮะน่าจะเสร็จนะครับผม อะไรเนี่ยทำไมมีตาสัญลักษณ์แถบขึ้นด้วย งั้นให้มันได้อย่างนี้สิเพื่อน ปั่นไฟห้ามแตกนะเพื่อนนะ <laughs> นายทำอะไรเนี่ย นายจะไฟฉายขยายส่วนเราเหรอ ได้เลยย่อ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  โอเคครับปั่นไป น่าจะยังอยู่กับเพื่อนเนี่ยอ้าวใครทำแต่ ไอ้ดำอีกแล้ว ไอ้นี่ ตัวการเลยนะเนี่ย นี่ครับไปถอนเครื่องเดิมนะครับ อยู่ไหนนะตรงนี้นะครับ ป่าอ้อย เอ้ย มันอยู่แถวนี้อ่ะ อยู่นั้นไง มันอยู่ตรงนั้น พ่ออยู่ตรงนั้น พ่อนี่ลูกเองนะ โอเคไปไล่ตรงนู้นแหละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววนเวียนมาอีกแล้วนะวนเวียนมาอีกแล้วนะ เฮ้ยเครื่องแตกเครื่องแตกหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย ไม่นะ เอาเราด้วย คราวนี้เอาเราจริงๆเอาแล้ว เอาแล้วพ่อตาม พ่อตาม แม็กโทมัสขอโทษนะพ่อนะ แปะไม่โดนอ่ะ <laughs> ไม่มีไม้เลย โอ้ยอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยแอบย่อโอเคสายย่อเฮ้ยอะไรแดงๆถังไฟเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พ่อไม่เห็นหรอก หนูน่ะ เก่งนะ โอเค พ่อไม่เห็นด้วย พ่อไปหาตรงที่จูตรงนู้นนั่นฮะ กองฟางกองนี้ช่วยชีวิตเราได้ ว้าวมันเจ๋งจริงๆเลย ตรงนี้มีประตูด้วย พ่อยังวนเวียนอยู่นะฮะ พ่อจ๋าไปไล่คนอื่นได้แล้วนะหนูอยากปั่น หนูอยากปั่นไฟ ไปไหนเราอะ ไปแล้วนะฮะหัวใจมันหายไปแล้ว แต่ก็น่าจะมีเพื่อนนะตรงนั้นน่ะเหมือนมีเครื่องหรือเปล่า เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนถอดก่อนนะฮะ เสียงเครื่องมันสนั่นหวั่นไหว นี่ไงเพื่อนหวัดดีเซฮาย อะย่อย่อย่อ <laughs> โอ้โห 60% ได้มั้งเนี่ยนึกว่าจะเสร็จ โอเคครับ นายอย่าทำเครื่องพลาดอีกนะ ฉันไม่ให้อภัยนายแน่ เดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับน่าจะเครื่องที่ปั่นตอนนู้น ว้าวนี่มันพระทู ขอเปิดแล้วกันนะเพื่อนจ๋า <laughs> ได้ทำอะไร ได้ทำอะไรพ่อมาพ่อมาพ่ออยู่ไหนพ่ออยู่นี้ วิ่งดีครับเอ๋ รออะไรล่ะ เพื่อนเพื่อนโดนไหมเพื่อน อย่าเป็นอะไรไปนะ โอเคนายเป็นเครื่องล่อ hunter ที่ดีมากเอ้ย killer นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดประตูนะครับ ถ้ามันเฝ้าอ่ะ นายเฝ้าประตูเหรอ hunter วิ่งสิครับแบบนี้ น่าจะไปอีกประตูนึงดีกว่านะฮะเรา อยู่ตรงนี้คงเข้าไปไม่ได้อะ แต่ว่าเพื่อนน่าจะอยู่แถวนั้นอยู่นะ โอเคไม่เป็นไร มีใครเปิดเครื่องนี้ยังนะมีเพื่อนนะฮะ หวัดดีเพื่อนเอาย่อย่อย่อเอาย่อย่อย่อเพื่อนน่าจะ99ไว้นะครับโอเคหวัดดีเซฮายเธอใช่ไหมที่ชอบทำเครื่องแตก ฉันน่ะรังเกียจจริงๆเลย <laughs> เธอทำให้ฉันดูแย่นะ น้องดำ โอเคครับ น่าจะไปช่วยเพื่อนนะครับเพื่อนโดนตีไปแล้ว1เฟส ทางนู้นเปิดได้แล้วนะฮะเดี๋ยว เราเปิดเลยดีกว่านะฮะเผื่อเพื่อนจะวิ่งมาแถวนี้ เพื่อนเขาไม่มาทางนี้กันหรอกเหรอ ทำไมเพื่อนเขาไม่เดินมาทางนี้ไปเปิดทางนั้นทำไมเนี่ย ทางนั้น hunter มันเฝ้า ว้าวนี่มัน ปีศาจ ที่กลืนกินเครื่อง อ้าวล้มไปแล้ว ไม่นะ family อย่างเราต้องไปช่วยสินะ ฉันแล้วล่ะ <laughs> family มากเลยเนี่ย โอเคครับวิ่งไป วิ่ง มันดูยากจังเลยอะแสงมันดูเยอะๆกะจะเอาเพื่อนให้ได้เลยนะเนี่ย แบกอีกคนไล่อีกคน ใช่ไหม ไปแล้ว เธอจะมักมากไม่ได้นะเธอจะปาสองมือเหรอ hunter killer โอเคฉันจะไปช่วยนายเองแข็งใจไว้ไอ้เพื่อนหลุด เพื่อนหลุดไปแล้วอะเอาเพื่อนจะไปไหนเข้าประตูนี้ เอ้าเพื่อนล้มบัง family อย่างเราต้องบัง นี่ไงคานโอเคครับ ว้าวเรานี่มันเจ๋งจริงๆมันโคตร family เลยล่ะ <laughs> โอเคครับ ก็นะฮะคอมเดอร์นะครับอันนี้ยังไม่ออกนะฮะเจดำของเรานะฮะนักทำเครื่องแตกระดับตำบลค่อยมาต่อกันใน part หน้า EP หน้าแล้วกันนะครับสำหรับ Dead by Daylight นะครับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บ